สาธุ อนุโมทามิ ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อุ้ยลืมถ่ายภาพเลยค่ะรักมาก สาธุ สา ธุ สาธุ อุ้ยแสนรู้มากๆเลยนี่คือน้องช้างนะคะช้างสุรินทร์ที่แสนรู้แล้วก็น่ารักแบบนี้นะคะ
งานช้างปีนี้ต้องมาเจอด้วย
เจอแน่นอนนะคะทั้งสองเชือกนะคะดาวมงคลและ เลิศรักนะคะเป็นน้องพายตัวน้อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะพายดาวมงคล 6 ขวบ5 จะ 6 แล้วพายเลิศรักล่ะคะ7 ขวบนะคะ น้องยังเป็นอนุบาลอยู่นะคะยังเป็นอนุบาลอยู่ นะคะ น่ารักมากๆค่ะ นี่นะคะ
ครับ ครับควานช้างสามารถที่จะไปรับอาหารได้ที่ บูธของ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์นะครับขอขอบคุณนะครับคุณศรีสุพร ชมศรีหาราชพรเพียรสูงครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ครับ และทีมงานนะครับขอขอบคุณนะครับทีมงานเครื่องเสียงนะครับในแบรนด์ของเรานะครับพี่นายนะครับขอขอบคุณนะครับคุณซอเลยนะครับทำตัวยากแต่มาง่ายมากนะครับทำตัวยากแต่มาง่ายมากบอลจ้านะครับบันทึกตลอดเวลาเนาะ
ครับขอบคุณครับ
นางแบบของเรานะครับ
เอาน้องโมนา น้องโมนาเร็ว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 น้องโมนาเร็ว น้องโมนา นางสาวสุรินทร์ มาจากกรีซฮัลโหลโอ้มาจากประเทศกรีซ เอาไว้ให้กรีซจะพูดเรา
สั่งละเลย เอ๊ยยังสั่งเลย เดี๋ยวเลยจะสั่งเลย